สรุปเลยฮะ F-16 ก็ยังคงใช้งานต่อไปโดยที่อเมริกา จะไม่มีการเข้ามาบีบ หรือจำกัดการใช้งานแต่อย่างใด เราก็จะใช้เครื่องบิน F-16 นี่แหละครับ ทำการเข้าไปโจมตีเป้าหมายต่างๆณขณะนี้ครับทำให้ฝ่ายโน้นเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โห มันหลอนเลยฮะ เวลาที่ F-16 มีการบินผ่าน หลบกันเป็นแถวท่านผู้ชมดูได้จากภาพข่าวครับที่เขาเนี่ยมีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียทหารเนี่ยต้องหลบไปยังหลุมหลบภัยท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกันหลอนกันสักขนาดไหนนี่ขนาดยังไม่ได้มีการเปิดการใช้อาวุธเลยนะ เขาจะไม่หลอนได้ยังไงฮะเวลา F-16 เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมปล่อยไข่ลงมาทีฮะ แผ่นดินนี่สั่นสะเทือนเลยฮะยังกับแผ่นดินไหว แล้วเสียงเนี่ยดังตึ้มสนั่นเลยนะฮะ ทหารก็เป็นเรื่องปกติฮะก็เป็นมนุษย์นี่แหละ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วง2วันที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าฝ่ายไทยเนี่ยได้รับชัยชนะในหลายพื้นที่แล้วก็การปฏิบัติการนั้นก็ค่อนข้างที่จะสำลิดผลนะฮะ ในหลายพื้นที่เช่นเดียวกัน ทีนี้มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งฮะที่คนไทยเนี่ยกำลังพูดถึงกันฮะ ก็คือเรื่องของการใช้งานเครื่องบินแบบ F-16 ก็ได้มีการถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยแหละครับอเมริกาเขาไม่ได้ห้ามเหรอ ห้ามใช้เครื่องบินแบบ F-16 แล้วจะต้องมีการขออนุญาตหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับในประเด็นนี้ฮะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามฮะและเราก็ไม่เคยมีการเข้าไปขอรหัสหรือว่า short code อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าการใช้งานเครื่องบินแบบ F-16 นั้น แน่นอนนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ ให้ไทยฮะใช้สำหรับการป้องกันประเทศ แต่ไม่ได้หมายถึงการลุกราน คืออเมริกาเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าไทยนั้น ปฏิบัติตามหลักสากลนะฮะมาโดยตลอดเขาดูฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาไม่ดู เขาดูความร่วมมือกันระหว่างประเทศนะครับเวลาที่เขามีการร้องขอ ไทยก็ปฏิบัติตาม ในขณะที่ฝั่งโน้นกัมพูชาเราก็รู้อยู่แล้วฮะ ว่าการร้องขอที่มาจากสหรัฐหรือแม้แต่ตะวันตกบางทีก็ไม่ได้มีการถูกปฏิบัติ อย่างชอบธรรมสหรัฐอเมริกาและตะวันตกเนี่ยเขาก็กำลังดูภาพรวมนะที่มันเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลการบริหารราชการแผ่นดินเขาดูว่าฝ่ายไทยเนี่ยบริหารงานแบบมีธรรมาภิบาลมากกว่า เช่นการเข้าไปปราบปราม สิ่งที่มันผิดกฎหมายฮะภายในประเทศเนี่ย สหรัฐขอความร่วมมือไทยก็ช่วยในการสนับสนุน แต่ว่าในขณะที่ประเทศนู้นครับบางทีมันก็มีการปฏิเสธ ดูไม่ยากท่านผู้ชม เพราะว่าพื้นที่ของฝั่งนู้นเนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามันมีการตั้งเรื่องของคาสิโนฮะแล้วก็เป็นเมืองสาย dark ทั้งหลายฮะจนทำให้นานาชาติเนี่ยก็เลยมองว่าถ้าวัดกันซึ่งความขาวสะอาดแล้วครับฝ่ายไทยเนี่ยขาวมากกว่าฝ่ายนู้น อเมริกาเขาไม่ได้มีการมาห้ามปรามครับให้ไทยเนี่ย ใช้ F-16 เพราะว่าเราเนี่ยก็ยืนยันจุดยืนอย่างชัดเจนว่า เราใช้เครื่องบิน F-16 เพื่อการป้องกันตนเองเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงการลุกลาน เราไม่ได้มีการบุกเข้าไปยังพื้นที่อื่นๆฮะที่มันเกินเลยฝั่งนี้ ปฏิการส่วนใหญ่ฮะที่เกิดขึ้นจากฝั่งไทย 2 วันนี้ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้น ตรงบริเวณชายแดนเท่านั้น เรายังไม่ได้มีการเปิดบริการโจมตีเป้าหมายลึกด้วยซ้ำไป แล้วเป้าหมายที่เราเล่นฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นเป้าหมายทางทหารทั้งนั้นเลยฮะไม่ได้หมายถึงเป้าหมายที่เป็นพลเรือน มันแตกต่างจากฝั่งโน้นครับเขามีความจงใจ จะเล่นเป้าหมายพลเรือน เพื่อ ต้องการสร้างความได้เปรียบฮะ ให้ไทยเนี่ยเข้าสู่การเจรจา นี่คือเหลี่ยมของเขาฮะ ใช้วิธีการรบที่ผิดผิด หรือผมจะเรียกว่ามันเป็นวิธีการรบแบบสาย dark คนดีเขาไม่ทำกัน ที่พุ่งเป้าไปเล่นงานเป้าหมายที่เป็นพลเรือน มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วจากการชี้แจงครับที่มาจากทูตทหารบกฮะ ก็ได้มีการชี้แจงไปยังทูตทางทหารในประเทศต่างๆ หลายครั้งแล้วครับ เกี่ยวกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่ไทยกับกัมพูชาได้มีการปะทะกัน เราชี้แจงซึ่งเหตุผลว่าเราเองนั้นก็มีความอดทนอดกลั้นกันมานานแล้ว ก็มีความเชื่อมั่นกันว่าทูตฮะที่เราเชิญมาเนี่ยเขาเข้าใจถึงปัญหา เขาเข้าใจดีฮะแล้วเขาก็รู้ว่าเราเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดก่อน เพราะว่าการเปิดก่อนส่วนใหญ่นั้นมันเป็นเกมรุกของทางฝ่ายกัมพูชาทั้งนั้นเลย อเมริกาไม่ได้เบรกฮะแล้วก็ไม่ได้ห้ามฮะ คือไม่ได้ห้ามที่จะใช้เครื่องบินแบบ F-16 เราก็ยังคงใช้ดำเนินการต่อไป แล้วเครื่องบิน F-16 นะครับเป้าหมายที่เล่นเนี่ย สื่อทางการก็ระบุรายละเอียดว่า เป้าหมายฮะที่เป็นบก.หรือที่ตั้งทางทหาร เช่นพวกปืนใหญ่ จรวดและลำกล้องฮะที่มันมีการเข้ามาสร้างความเสียหายแก่ฝั่งไทย F-16 ก็มีสิทธิ์ในการที่จะไปป้องกันตนเอง ก็คือการไปป้องปรามฝั่งโน้น ในส่วนของทอ.เราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมายืนยันว่าเราไม่เคยใช้เครื่องบินแบบ F-16 โจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับ พลเรือน คือของเราเนี่ยชัดเจนฮะทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำแล้วก็ไม่มีการบิดเบือนข่าวฮะ สื่อทางการของไทยเนี่ยเรียกว่าตรงไปตรงมา มันแตกต่างจากสื่อฝั่งนู้นฮะบิดกันทุกช็อตบิดกันทุกฉากซึ่งคนไทยก็รู้ดี กองทัพอากาศเนี่ยจึงต้องมีการออกมาโต้ครับเพราะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยพยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงทุกอย่าง ฝ่ายไทยยืนยันว่าเราโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำ ขนาดเรื่องของไข่ท่านผู้ชมก็คิดดูนะ ไม่ได้มีการนำไข่ธรรมดานะไปโจมตีพื้นที่ที่มองว่าอาจจะเป็นชุมชนเนี่ย เพราะมันมีความเสี่ยง เรายังกังวลถึงความปลอดภัยของประชาชนชาวกัมพูชาด้วยซ้ำไป เรายังมีความหวั่นวิตกครับแตกต่างจากฝ่ายนู้นครับเขาไม่ได้มีการหวั่นวิตกว่า กระสุนที่เขาปล่อยมายังฝั่งไทยเนี่ยมันจะตกมายังเป้าหมายที่เป็นพลเรือนหรือไม่เขาไม่สนใจฮะสร้างแต่ความเสียหายให้ได้มากที่สุดฮะตรงนั้นเนี่ย คือการกระทำของฝ่ายเขา กองทัพก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราเนี่ยพยายามใช้อาวุธที่มันมีความแม่นยำฮะ ถึงเป็นข่าวว่าทุกวันเนี่ยเอ๊ะว่าทำไมเนี่ยเราจึงต้องมีการไปจัดซื้ออาวุธที่มันแพง ก็เนื่องมาจากว่าของแพงเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความแม่นยำที่จะสูงมากเป็นเรื่องปกติฮะและเราก็เข้าใจว่าฝ่ายนู้นครับพยายามที่จะกล่าวหาครับ ว่าเราเนี่ยไปโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนแล้วก็จะหาความชอบธรรมนะครับไปสู่ประชาคมโลกครับท่านผู้ชม ฝ่ายไทยเนี่ยยืนยันอย่างชัดเจนว่าเราใช้เครื่องบินแบบ F-16 เพื่อ เจาะเฉพาะเป้าหมายทางฐานเท่านั้นเพราะมันเป็นภัยคุกคามต่อเราแล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อทางฐานของเรา ซึ่งมันแตกต่างจากฝ่ายกัมพูชาครับได้มีการนำจรวด BM21 ฮะได้กลายเป็นแม่งานหลัก มันก็นำไปแอบท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันหลังบ้านเรือนประชาชนน่ะ มันเอาไปแอบนะมันเอาไปแอบหลังบ้านเรือนประชาชนครับให้ตรงกับแนวปล่อย แล้วถ้าหากว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีการตอบโต้ฮะ ท่านผู้ชมก็คิดดูกันแล้วกัน ถ้าเรามีการตอบโต้กระสุนจากฝั่งไทย มันก็จะไปตกใส่บ้านเรือนฝั่งนู้น มันทำให้การทำงานของทหารไทยเนี่ยถือว่ายากลำบาก ดูสิฮะขนาดการรบกันเนี่ยมันยังเหลี่ยมเลย ก่อนรบมันก็เหลี่ยม แต่อย่างน้อยที่สุดฮะไอ้ภาพเหล่านี้ มันก็จะนำไปสู่ประชาคมโลกครับมันฟ้องตัวของมันเองนั่นแหละนะฮะ ให้ประชาคมโลกได้เห็นว่าโอ้ยการกระทำของฝ่ายกัมพูชาเนี่ย มัน dark จริงๆฮะท่านผู้ชมตั้งแต่มันเล่นงานเป้าหมายที่เป็นพลเรือนแล้วก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็นำอาวุธเนี่ยนะครับไปซุกซ่อนหลังบ้านเรือนประชาชน ท่านผู้ชมก็คิดดูกันแล้วกันฮะนี่คือพฤติกรรมของฝ่ายเขา เรียกว่าไทยยึดหลักความเป็นสากล แต่ว่าฝ่ายนู้นครับยึดหลักคำว่าเหลี่ยมสายดาร์กเป็นสากลของพวกเขา แล้วฝ่ายไทยอย่างที่ผมกล่าวว่าเราเนี่ยต้องซื้ออาวุธที่มันแพง ก็เพราะว่าเราไม่ได้หวังผลฮะที่จะไปโจมตีแบบสเปะสปะมั่วซั่ว นึกจะเอาตรงไหนก็เอา เราจะเน้นเป้าหมายทางทหารโจมตีด้วยความแม่นยำเท่านั้น แตกต่างจาก BM21 ฮะ ซัดกันมั่วซั่วหมดแล้วท่านผู้ชม สรุปเลยฮะ F16 ก็ยังคงใช้งานต่อไปโดยที่อเมริกาจะไม่มีการเข้ามาบีบหรือจำกัดการใช้งานแต่อย่างใด เราก็จะใช้เครื่องบิน F16 นี่แหละครับทำการเข้าไปโจมตีเป้าหมายต่างๆ ณ ขณะนี้ครับทำให้ฝ่ายโน้นเนี่ยท่านผู้ชมครับ โอ้โห มันหลอนเลยฮะ เวลาที่ F16 มีการบินผ่าน หลบกันเป็นแถวท่านผู้ชม ดูได้จากภาพข่าวครับที่เขาเนี่ยมีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียทหารเนี่ยต้องหลบไปยังหลุมหลบภัยท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกัน หลอนกันสักขนาดไหน นี่ขนาดยังไม่ได้มีการเปิดการใช้อาวุธเลยนะ เขาจะไม่หลอนได้ยังไงฮะ เวลา F16 เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมปล่อยไข่ลงมาทีฮะ แผ่นดินนี่สั่นสะเทือนเลยฮะ <laughs> ยังกับแผ่นดินไหว แล้วเสียงเนี่ยดังตึ้มสนั่นเลยนะฮะ ทหารก็เป็นเรื่องปกติฮะก็เป็นมนุษย์นี่แหละ ฝ่ายเขาก็เลยต้องหลบเลย เพราะว่าตอนนี้ฐานกัมพูชาเนี่ยเสียขวัญกันเป็นอย่างมาก นำมาเสนอเป็นข่าวท่านผู้ชม สวัสดีครับ